บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนจัดงานใหญ่ประจำปี รักคุณเท่าฟ้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน ณ แฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าสยามพารากอน เพื่อตอบแทนลูกค้าที่ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง พร้อมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หกสิบห้า ปีของการก่อตั้งสายการบิน ผ่านข้อเสนอสุดพิเศษและกิจกรรมมากมายให้ได้ร่วมสนุกกันตลอดทั้งงาน
ครับจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้ อาจจะเป็นบังเอิญนะครับที่การบินไทยครบรอบ หกสิบห้า ปีในปีนี้ แล้วก็บังเอิญที่เราก็กำลังจะออกจากแผนฟื้นฟูนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของการบินไทยด้วย chapter ใหม่ของการบินไทยนะครับ เราก็คิดว่า เราอยากจะเปิดตัวการบินไทยในรูปลักษณ์แบบใหม่นะครับ ในรายการแรกของปีนี้ก็คือ รักคุณเท่าฟ้านะครับ ซึ่งก็จะมีโปรแกรมอื่นๆออกมาอีกหลายโปรแกรมนะครับ ส่วน โปรแกรมรักคุณเท่าฟ้าเนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่เรา ดำเนินกิจกรรมนี้มาเป็นเวลาผมว่าเป็นสิบปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่สองหลังจากที่เราได้ ประสบปัญหานะครับ เราเนี่ยหมายถึงทั้งโลกนะประสบปัญหาเรื่องการเดินทาง ปีนี้เป็นปีที่สองก็ หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากลูกค้านะครับ ผู้รับบริการนะครับอย่าง เช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็สืบต่อเนื่องจากที่คุณชายได้กล่าวนะครับว่าเราก็กลับมาจัดรักคุณเท่าฟ้าอีกปีนี้เป็นปีที่สอง ของหลังจากโควิดแล้วเนี่ยเราก็มุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ service นะครับเรามีการนำเอา เครื่องบินใหม่ๆเข้ามาเราก็อยากจะนำเส้นทางบินใหม่ๆเหล่านี้มานำเสนอนะครับปีนี้เราก็จะมี การนำเสนอเส้นทางบินที่หลากหลายนะครับเรากลับไปบินที่ยุโรปกว่าสิบเอ็ดจุดบินแล้วนะครับเส้นทางน้องใหม่เราก็มีบรัสเซลมีมิลานนะครับก็จะนำมาเสนอในงานนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเส้นทางบินที่ คนไทยชื่นชมแล้วก็ เป็นแฟนคลับของเรายาวนานก็คือเส้นทางญี่ปุ่นนะครับก็มีโปรโมชั่นญี่ปุ่นอยู่ในนี้ด้วยนะครับปีนี้เนื่องจากเป็นปีครบหกสิบห้าปีเราก็เล่นตัวเลขหกสิบห้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาเริ่มต้นอย่างที่ผมเรียนแล้วเมื่อกี้นี้ว่า หกพันห้าร้อยสี่สิบ บาทเนี่ยก็สามารถจะ ซื้อตั๋วเครื่องบินไปในเส้นทางฮ่องกงหรือสิงคโปร์หรือในประเทศได้นะครับแล้วก็ทุกๆการจ่าย หกหมื่นห้าพัน บาท นะครับก็สามารถจะ ชิงรับสมนาคุณที่จะมีโอกาสชิงโชคบัตรโดยสารเครื่องบินนะครับไปเส้นทางยุโรปในหลากหลายเส้นทางนะครับเราก็มีการจับรางวัลทุกวันนะครับอันนี้ก็เป็นการคืนกำไรให้กับ ผู้ที่ชื่นชอบบริการของการบินไทยนะครับแล้วก็ เป็นผู้โดยสารที่ อยู่กับเรามายาวนานนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามทำให้เกิดขึ้นนะครับก็เส้นทาง อย่างที่ผมเรียนนะครับญี่ปุ่นก็เป็นเส้นทางที่ คนไทยเลือกเดินทางอยู่แล้วนอกจากนี้เราก็ เส้นทางออสเตรเลียก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เราเพิ่ม เที่ยวบินเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นซิดนีย์เมลเบิร์นหรือเพิร์ธนะครับก็เป็นเส้นทางที่ คนไทยก็กลับมาเดินทางอีกครั้งหนึ่ง นอกจากเส้นทาง long haul อย่างยุโรปนะครับนอกจากนี้เครื่องบินสามสองศูนย์ที่เราได้ทำการ ปรับปรุงที่นั่งอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนว่าเป็น Business Class เนี่ยก็จะมาทำการบินใน ในเส้นทางบินภายในประเทศแล้วก็เส้นทางบินในภูมิภาค Southeast Asia เนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่ง เวียดนามทั้งฮานอยไส้ง่อนนะครับแล้วก็ ที่ที่ลาวเวียนเทียนที่พนมเปญ ก็จะได้ ได้สัมผัสในเรื่องของบริการ เครื่องบินที่ปรับปรุงผลิตภัณฑ์แล้วนะครับปรับปรุง seat แล้วนำเข้ามานะครับก็มานำเสนอ ผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการในงานนี้ด้วยนอกจากนี้ก็มีพับแอนพายมีไทยมีไทยช็อปมานะครับแล้วก็มีเรื่องของ R O P R O S R O P ก็คือ ร้อย Plus สะสมไมล์ก็มีแคมเปญเดี๋ยวคุณหนึ่งอาจจะขยายความนะครับส่วน อาร์ โอ เอส เนี่ยก็มีทัวร์แพ็กเกจที่เราทำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยว่า Fly for the New High เนี่ยถ้าดูจากตัว หนังสั้นเนี่ยนะครับ ก็จะสื่อถึง พนักงานนะครับ ผู้ร่วมแสดงหรือผู้ร่วม วิดีโออันนี้จะเป็นพนักงานทั้งหมดนะครับ มาจากหลายๆฝ่ายด้วยกัน นักบินลูกเรือ back office catering ช่าง ground มีหมดนะครับ แล้วแต่ละท่านเนี่ยก็จะสื่อถึงความสุขในการให้บริการ นะครับความสุข
สปิริตของความร่วมมือ
ความสุขในการให้บริการผู้โดยสารแต่ละแล้วก็มีสปิริตของความร่วมมือของพนักงานที่จะ ร่วมกันผลักดันสู่ จุดมุ่งหมายใหม่ที่สูงขึ้นไปนั่นก็คือ On the New High นะครับ ซึ่ง ทุกอย่างในปีนี้ก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
ผมเสริมคุณชายนะครับ ถ้าท่านเห็นในภาพยนตร์เนี่ย จะเห็นได้ว่าผู้แสดงนอกเหนือจากเป็นพนักงานเราแล้วเนี่ย จะแต่งตัวหลากหลาย สื่อว่าการบินไทยเนี่ย เป็นสมบัติของคนไทยทุกคนนะครับ เราเป็นสายการบินสำหรับคนไทยทุกคน และเราในในภาพยนตร์นี้ ก็จะมีการ feature พัฒนาอาหารเครื่องดื่มนะครับ ที่เป็น ของไทยนะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์นี่คือสิ่งที่การบินไทยเนี่ยให้ความสำคัญในการพัฒนาปรับปรุงการบริการนะครับ คือเน้นย้ำว่าการบินไทยเป็นของคนไทยทุกคน แล้วก็เรานึกถึงคนไทย แล้วก็เอาซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมาขยายผลครับ
ครับผมเสริมนิดนึงนะครับ ในงานนี้ เราจะมีตัว วี อาร์
อืม
นะครับให้ผู้โดยสารได้สัมผัสถึง Product ใหม่ เครื่องบินใหม่ที่เราจะนำเข้ามานะ ภายในปลายปีนี้นะครับ ก็คือ Airbus สามสองหนึ่ง neo ก็จะเสริมเรื่องเมื่อกี้ที่คำถามก็คือ เครื่องบินชุดนี้เราจะบิน ส่วนใหญ่นะจะอยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ห้า สี่ ห้า ชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งจะบินได้ไกลกว่า สามสองศูนย์ ปัจจุบัน แล้วผลิตภัณฑ์ก็ดีกว่า สามสองศูนย์ ที่เรามีปัจจุบัน เพราะฉะนั้นท่านนอกจากจะมาซื้อซื้อตั๋วอุดหนุนการบินไทยแล้วเนี่ย ท่านก็ได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากตัว วี อาร์ สามารถจะเดินเยี่ยมชมได้ภายในตัวเครื่องบินนะครับ ว่าสะดวกสบายแค่ไหนนะครับ
คือคือ
คิวสุดท้ายแล้วครับถ้าอยากตอบไหมครับ
ครับครับครับ จะจะจะเรียนเสริมท่านดีๆนะครับว่าจะเห็นว่าทางเข้าเนี่ย
ครับ
เราก็มี amenity kit ที่เราให้บริการนะครับมีช็อกโกแลตของไทยกระเป๋าจิมทอมสันก็แบรนด์ไทยนะครับมามาแสดงให้
ครับ
ท่านผู้มีเกียรติให้ลูกค้าเนี่ยเห็นนะฮะ จะเห็นได้ว่าเครื่อง Airbus สามสองศูนย์ ที่เราปรับปรุงห้องโดยสารในชั้นธุรกิจเนี่ยตอนนี้นั่งสะดวกสบายมากที่คุณกรกฎกับกับท่านดีๆบอกว่ามีความสะดวกสบายในการเดินทางภายในประเทศการบินไทยเนี่ยสนับสนุนการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศด้วยนะครับแล้วก็เป็น full service จัดเต็มนั่งสะดวกส่วนเครื่องบิน Airbus สามสองหนึ่ง neo เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตระกูล narrow body คือลำตัวแคบก็จะบินได้ไกลขึ้นอีกนิดนึงดังนั้นเนี่ยในชั้นที่นั่งในชั้นธุรกิจเนี่ยสามารถปรับเอนนอนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่การบินไทยภาคภูมิใจมานำเสนอบริการใหม่ๆครับ
ครับ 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 ถ้า จะตอบว่าการบินไทยปีนี้ หกสิบห้า ปีนะครับ ถ้าเราย้อนหลังไป ปีที่ หกสิบ นะครับ ย้อนหลังไป ห้า ปีเนี่ย ถ้าวันนั้นหลายๆคนนะครับ หลายๆท่านคงคิดว่าการบินไทยจะอยู่ได้ถึงกี่ปีนะครับ ซึ่ง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยการบินไทยก็พิสูจน์ตัวเองเห็นแล้วว่าการบินไทยสามารถจะปรับตัว ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ ให้คงอยู่ตามยุคสมัยได้ นะ Product ผลิตภัณฑ์อะไรที่สายบินอื่นมีการบินไทย กำลังจะมีแล้วนะครับ และ กำลังจะมีดีกว่าสายบินหลายๆสายนะครับ ก็ขอให้ อนาคตอันใกล้นี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำการปรับปรุง โดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ที่ผู้โดยสารรับรู้ได้โดยตรง คือเก้าอี้ระบบสาระบันเทิงบนเครื่องบินนะครับ จะมีการปรับปรุงชุดใหญ่นะครับ เรา ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับมีปัญหานะครับ เรื่องโควิด เรื่องการเข้าฟื้นฟู แต่จากนี้เป็นต้นไปปัญหานี้จะได้รับการผ่อนคลายนะครับ มีการตัดสินใจการลงทุนไปหมดแล้ว ขอระยะเวลานะครับ ให้มีการ ส่งมอบสิ่งเหล่านี้นะครับแต่การตัดสินใจตัดสินใจตัดสินใจไปแล้วนะครับก็ขอให้รออดทนนิดนึงนะครับก็จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่โฉมใหม่ของการบินไทยทั้งหมดครับตอนนี้คงไม่มีใครสามารถจะประเมิน สถานการณ์ได้ว่าผลกระทบคืออะไรนะครับ คงต้องอีกสักพักหนึ่งให้การเจรจาระหว่างคู่เจรจาเนี่ยมันมีความคืบหน้า ท่านจะเห็นได้ว่าจากข่าวเนี่ย แม้กระทั่งเมื่อวานเนี่ยท่าทีบางบางประเทศ แม้กระทั่งประเทศ สหรัฐอเมริกาเองก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นผมว่า ยังเร็วเกินไปที่จะประเมินแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ถ้ามันจะกระทบ นะผม ถ้านะถ้าจะกระทบ มันก็กระทบทั่วโลก เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็นห่วงเรื่อง การเปลี่ยนแปลงในสภาวะแวดล้อม แต่เราถ้าเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดทั้งโลก มันก็ไม่ใช่ประเด็นอ่าไม่เราไม่ได้โดนคนเดียวเราโดนทั้งอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าจะตอบสั้นๆคือวันนี้มันประเมินได้ยากนะครับการบินไทยเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจนะครับ เราก็ต้องมอง ประโยชน์ของบริษัท เราต้องมองมอง ผลตอบแทนที่บริษัทจะได้จากการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเริ่มมาจากความต้องการความต้องการมาจากไหนก็ต้องดู traffic นะครับ อันนี้เราแถลงข่าวไปหลายครั้งแล้ว สี่สิบห้า ลำอันนั้นชัดเจนนะครับส่วน option เป็นเรื่องของอนาคตนะครับว่าเราจะใช้ option กี่ลำ ขึ้นอยู่กับความต้องการ ทางธุรกิจครับ ข้อมูลล่าสุดจากการจองตั๋วล่วงหน้าบัตรโดยสารล่วงหน้าเนี่ย เราดูทุกวันนะครับว่ามี Advance Booking เป็นอย่างไร pattern ยังไม่ได้เปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญ ผู้โดยสารจากยุโรปโดยที่เป็น เส้นทางหลักของเรา ผู้โดยสารที่มาจากญี่ปุ่น นะครับซึ่งเป็นเส้นทางหลักอีกเส้นทางหนึ่งจากออสเตรเลียจาก ภูมิภาคอินเดียตะวันออกใต้
South Western ครับ
Western เอเชียใต้เนี่ย ก็ยังไม่ได้มีผลกระทบขนาดนั้นนะครับ เราคิดว่าไม่ได้มีผลกระทบแต่ ในวิกฤตมันมีโอกาสเสมอนะครับ ผู้โดยสารอาจจะเปลี่ยนเส้นทางทางการบินก็ต้องไปดูว่า คู่เจรจา หรือคนที่เป็น คอนฟลิกต์กันเนี่ย คู่ไหนเส้นไหนเราอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า แต่ strategy หรือยุทธศาสตร์ของเราตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับสองปีมาแล้วเราเปลี่ยนยุทธศาสตร์ ไปบ้างเล็กน้อยก็คือ เราเป็นบริษัทเอ้ยเป็นสายการบินเชื่อม สู่โลก แปลว่าอะไรแปลว่าเรามีการกระจายตัวของรายได้ มีการ diversify ของรายได้แต่ละภูมิภาคออกไปเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งนะครับ ตามแม้กระทั่งก่อนการตัดสินใจนะครับที่ที่ตัดสินใจไปแล้ว เรามีการทำเขาเรียก sensitize นะครับ กรณี worst case best case เรามีทำอยู่แล้วครับ แม้ แม้กระทั่งไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ตามเราก็ทำอยู่แล้วก็ เราจะยื่นกับศาล ศาลล้มละลายกลางเพื่อขอยกเลิกการฟื้นฟูกิจการก็ประมาณ ต้นอาทิตย์หน้านะครับ หลังจากนั้นศาลก็ต้อง พิจารณาคำคำคำขอนะครับ อันนี้เราก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่า ศาลจะ มีคำสั่งเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าศาลมีคำสั่งเมื่อไหร่เราก็จะเริ่มเดิน ไฟลิ่งที่เหลือกับ กลต.ครับ